สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Outerplane นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาสุ่มกาชาตู้ตัวละครตัวนี้ครับ Veronica เดี๋ยวถ้าได้ Veronica ไวเดี๋ยวไปสุ่ม Eternal กันครับ แต่คิดว่าน่าจะทุ่ม Veronica ไปก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นตัวที่จำเป็นมากครับ ตอนนี้ก็เปิดไปแล้ว ห้าสิบ roll เนาะ เดี๋ยวไปสุ่ม roll ธรรมดา roll ฟรีกันก่อนครับไป เผื่อได้นะ จริงๆ Veronica มีอยู่ในตู้ อ่า ตู้เขาเรียกอะไร ตู้ธรรมดาเนาะ อ่ะ มา มันจะได้จริงเหรอ <laughs> แหม ถ้าออก ถ้าออกใน roll ฟรี ยังไม่ roll ฟรียังไม่เคยออกแบบสามดาวเลยนะ อ่ะ ไป ห้าสิบเอ็ด roll แล้วครับ ไป เนี่ย มันมี Veronica อยู่ครับ เนี่ย โอกาสออกอ่ะ มันมีหมดนะ ส่วนตัวนี้คือต้องปลดก่อนครับ วาเลนไทน์ก็มี Veronica ก็มีเนาะ ยังไม่แน่ใจว่ามีตัว limited ไหม แต่ Eternal ยังไม่มีนะ ใช่ไหม ในตู้นี้ แต่เดี๋ยวเขาก็เขาคงเอาเข้ามาครับเนี่ย เพราะว่าลินกับวาเลนไทน์มีอ่ะ อ่ะ ไป เผื่อได้ เผื่อได้ โอเค <laughs> ผมไม่รู้มันมีแบบว่าแฝงหรือเปล่านะ แต่คิดว่าไม่มีครับ rate แฝงอะ โอเค ข้ามเลย โซเฟีย ดอลลี่ โอ้ ได้แล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างดีครับ เป็นตัวสาย อ่า เขาเรียกอะไร debuff เนาะ debuff ใส่ศัตรูครับ ก็โอเคนะ ไปเดี๋ยวมาสุ่ม Veronica กันก่อนครับ มียี่สิบ อืม อีกสี่สิบ roll จะครบร้อย อ่ะ ตาม concept เนาะ เอาประมาณห้าสิบ roll ครับผม ไป ลุย ขอให้ได้เถอะ <laughs> เผื่อว่าถ้าได้ไวจะได้ไปลองสุ่มน้อง Eternal ดูครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับ แต่เพชรยังพอหาได้อยู่นะ เพราะว่ามันยังเป็นช่วงเริ่มเกมอยู่ครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นตัวจำเป็นครับ มันเป็นตัวแท้งที่รู้สึกว่าจะสามารถ provoke ได้ครับ แต่อ่ะ เดี๋ยวลองไปอ่าน skill คร่าวๆดูแล้วกันนะ โอเค skill อ่ะ อ๋อ สุ่มไปแปดสิบ roll แล้วเหรอ อ๋อ ทำไมตรงนี้มันขึ้นแค่เจ็ดสิบอ่ะ skill คร่าวๆ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนฮะ
ベロニカ・アルデバラン・ヒアデス。出陣だ。
เท่ด้วยประเด็นอ่ะ
私の出番だな。
อ่ะ เนี่ยครับ เนี่ย มันสามารถ taunt ได้ครับเนี่ย คือมันจะค่อนข้างดีครับ skill นี้ล่ะ skill นี้ใส่โล่ให้ตัวเอง skill นี้เพิ่ม def เนี่ยครับ เป็นตัวที่แบบว่า เอาไว้ชนค่อนข้างดีเลย อันนี้คืออ่านคร่าวๆนะ เนี่ยครับ เพิ่ม def แถมเพิ่ม def ให้กับ อ่า พันธมิตรฝ่ายเราด้วยครับ ทุกคนเนาะ อ่ะ ฟึบ
生きている限
เป็น skill โจมตีใช่ไหม เป็น skill โจมตีแต่ว่าสามารถเพิ่ม def ได้ใช่ไหม เนี่ยครับ ค่อนข้างดีนะ
私の出番だな。
เนี่ย คือเป็น skill โจมตีแต่สามารถเพิ่ม def แล้วก็ เอ่อ รีมูฟ buff บนหัว บนหัวศัตรูได้อีกอ่ะ ค่อนข้างดีเลยครับ อันนี้โอลบสอง debuff แล้วก็โอ้ได้ heal ด้วยเหรออ้าวไม่ใช่ แกนบาเรียออรี่โลเวอ่าใส่โล่ให้กับตัวที่เลือดน้อยที่สุด โดยความหนาของโล่จะเป็นไปตามผู้ไล่ครับ ก็คือคนนี้เนาะ เออ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง มันเป็น passive นี่นะ <laughs> เนี่ยเป็น passive อ่ะ
一気に決 めてやる。
skill burst ก็เป็น skill หนึ่งด้วยฮะ เนี่ยนี่ Enchant Taunt โอเค
遠慮せずかかってこい。
เอาไว้พวก provoke boss ได้นะ เนี่ยครับ เนี่ยติดละ ติดเยอะอยู่ละ
どうするか。
อันนี้เป็น The caster at start of the turn อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเข้า turn ปุ๊บก็คือ เขาจะลบ debuff ให้เลยแล้วก็ใส่โล่ให้ใช่ไหม โดยความหนาของโล่ขึ้นอยู่กับ max เอช พี โอ้โห ประมาณนี้ครับ อันนี้แปลคร่าวๆนะไม่รู้แปลผิดแปลถูกครับ ต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะ ไป อันนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญอยู่ที่เรามาสุ่มกาชาจะได้น้องไหม ไป ขอเถอะ ฟึ่ง <laughs> เดี๋ยวลองดูสักห้าสิบโลก่อนละกันครับ อันนี้โลที่ยี่สิบแล้วเนาะ คราวก่อน คราวก่อนค่อนข้างที่จะดีครับ ได้ไปสองตัวเลย <laughs> ของเกมนี้ เกมต้อนรับผมดีครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าต่อไปเนี่ยของจริงละ จะเป็นยังไง อ่ะ โอเคครับ โลที่สามสิบ ขอได้เถอะ จริงๆนะ อ่า มา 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 มาอยู่ มาอยู่ สามสิบโลมาอยู่ แต่ว่าจะตรงเรทหรือเปล่านี่ไม่รู้ฮะ ไป หนึ่ง สอง อย่าหลุดก็พอนะ <laughs> สาม อย่าหลุด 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 สี่ ห้า หก อ่ะ มา
あれ、
เหมือนจะหลุดแฮะ
主人見なかった？
เสียง Veronica ไม่น่าจะเด็กขนาดนี้
人がいい。
<laughs> ได้เบ็ดแฮะ
ベスちゃんはベスちゃんだよ。
โอ้ หลุดแฮะ อ่ะ ไปต่อครับ หลุดเราก็ต้องไปต่อเนาะ ได้เบลด อ่ะ ไป ครั้งละพันห้าเนาะ อ่ะ โลที่สี่สิบครับ แม่สงสัยจะอดนะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ว่าจะมาไหม เออ หรือเราจะทุ่มกับ Veronica ดี อ่ะเดี๋ยวลองดูฮะ แต่จริงๆมันไม่ถึง เอ๊ะ มันถึงไหมสองร้อยโล ถ้าถึงน่าจะน่าทุ่มอยู่นะ ป่ะ ทรีโอ อ่ะ ร้อย เอ้ย ถึงนะ อันนี้น่าทุ่มแฮะ อ่ะ ป่ะ ไปลองดูก่อนครับ โลที่ห้าสิบเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองอีกสัก ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะมันจะออกอีกสักลุงไหม
タニア・ブラ
ตอนแรกบอกห้าสิบ แต่ว่ามันไม่ได้อะผมกะว่าห้าสิบโลได้นะ <laughs> ไม่ได้ก็ไปต่อฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกสักลุงหนึ่งแล้วกันฮะ เผื่อว่าได้นะ มา โอเค อืม ไป ไม่ต้องนับแล้วครับ <laughs> ขออีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะ ไป โอ้โห เพราะว่าตัวต้นเกมผมว่า ถ้าเราสามารถตั้งตัวได้ตอนต้นเกม ผมว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับ เราจะได้หาทรัพยากรหาอะไรได้ครับ เกมนี้มันก็เปิดมาเดือนหนึ่งยังถึงยัง ไม่แน่ใจแฮะ อ่ะไป เดี๋ยวเพชร เพชรน่าจะยังหาได้ครับ เพราะว่าผมยังถ่ายคอนเทนต์ไม่หมด <laughs> เพชรน่าจะยังหาได้นะ โอ้โห ตอนแรกมีเท่าไหร่นะ ห้าสิบโลปะ เดี๋ยวค่อยไปย้อนดูครับ น่าจะห้าสิบโลนะ ตอนแรกอะ อ่ะ ไป ตอนนี้เปิดมาร้อยโล ถ้าจำไม่ผิดห้าสิบโลครับ ใช่ไหม อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ น่าจะห้าสิบโลนะ อ่ะ ไป จัดไป อีกห้าสิบโลครับ พอหรือเปล่าเพชรนะเท่านั้นแหละ <laughs> ก็จัดไปการันตีไปเลยละกัน เพราะถ้ามี Veronica น่าจะเล่นสบายขึ้นฮะ ไป ไอ้แท้งที่มันเป็นตัวพระเอกมันก็พอหนาอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่โพโวกไง อืม อ่ะ การันตีไปเลยละกันฮะ อีก สี่พันห้าร้อย เนาะ ผมว่าน่าจะถึงแหละ การันตีอ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ยังไถคอนเทนต์ได้อยู่ โอ้โห แต่จริงๆก็อยากได้อีกสักตัวหนึ่งนะ <laughs> นะเกมขออีกสักตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยไปคำนวณเพชรที่หลังครับว่าเท่าไหร่ โอ้โห <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สองร้อยไปแล้วครับ อ่ะ อืม งั้นผมไปเปิดตู้เอเทนอลละกันครับ สิบโลสุดท้าย เพราะว่าเราสามารถเอาไมเลจไปแลกได้ครับ เผื่อว่าน้องเอเทนอลออก จริงๆน่าจะคิดได้ตั้งนานละ <laughs> ควรจะสลับตู้เปิดเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร สิบโลสุดท้ายลองดู เออ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ สองร้อยโลตึงๆ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเพิ่มเนาะ ได้ตัวเดียวเองอะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบโลปะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูครับว่าเท่าไหร่ครับ ก็จากปกคลิปละกันครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่ อ่ะ เราไปแลก Veronica ก่อนครับ เกือบผิดเกือบแลกผิด อ่ะ ไป แลกไปเลย
おお、なかなか気合の入った新兵だな。私はナイトウォッチ騎士団長 Veronica・アルデバラン・ヒアです。
อัลเดบรัน
鍛錬のことなら
ไฮเดสเหรอ
いつでも相談に乗るぞ。
อ่ะ โอเค ได้มาแล้วครับ Veronica ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสุ่มกาชาในเกม Outerplane คลิปแรกแค่รับน้องเฉยๆฮะ <laughs> คลิปเนี้ยของจริง อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการรับชม ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ